จิ้ม 8 จุดหยุดความหย่อนคล้อย 8 จุดบนใบหน้าเป็นสัญญาณแห่งความหย่อนคล้อย 8 จุดที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ จุดที่1นะครับเป็นจุดเริ่มแรกเลยที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มมีอายุแล้วก็คือบริเวณเบ้าตา บางคนอาจจะมีปัญหาเบ้าตาลึกร่องตาลึก จุดที่2ถัดมาใกล้ๆกันเลย ก็คือบริเวณโหนกแก้ม อาจจะมีปัญหาโหนกแก้มแบน ซึ่งเวลาโหนกแก้มแบนก็ทำให้แก้มที่ไปเป็นลูกส้มที่เป็นจุดที่3เนี่ยอาจจะเริ่มหายไปหรือลดลง หน้าอาจจะแบนขึ้น หน้าอาจจะไม่มีมิติขึ้นไล่ลงมาจุดที่4ก็คือบริเวณร่องแก้ม ถ้ามีปัญหาหย่อนคล้อยร่องแก้มก็จะเห็นชัดขึ้นร่องลึกขึ้น จุดที่5ก็คือบริเวณริมฝีปาก เมื่อมีอายุมากขึ้นบางคนอาจจะเริ่มมีร่องน้ำหมากหรือว่ามุมปากเริ่มตก ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่บ่งบอกว่าเวลาจะทาลิปสติกให้มีสีแดงสดใสอาจจะมีปัญหาลิปสติกเลอะบริเวณริมฝีปากได้ จุดที่6ก็คือแก้มของท่านเองนะครับถ้าอายุเยอะขึ้นบางคนเนื้อแก้มอาจจะหายไป แก้มอาจจะตอบลงแก้มจะมีลักษณะเป็นริ้วๆเวลายิ้ม จุดที่7ก็คือบริเวณขอบคาง บางคนเริ่มจะเห็นขอบคางไม่ชัด ซึ่งจุดนี้เองเวลาหันด้านข้างท่านเองก็อาจจะรู้สึกว่าขอบคางท่านอาจจะเริ่มมีปัญหาแยกยากจากบริเวณใบหน้าช่วงล่าง และจุดที่แปลกใต้คางหรือบริเวณเหนียง ซึ่งเป็นจุดหย่อนคล้อยที่เกิดขึ้นช้าสุด แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็เห็นได้ชัดเจนที่สุด เห็นไหมครับ8จุดที่ท่านสังเกตเองง่ายๆเลยว่าเมื่อท่านอายุเยอะขึ้นความเปลี่ยนแปลงก็จะมีมากขึ้นสาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่คอลลาเจนหรือว่า volume ของท่านลดลงเมื่อท่านอายุมากขึ้น ประกอบกับเส้นเอ็นที่ยึดกล้ามเนื้อให้เกิดการกระชับพวกนี้มีการหย่อนคล้อย ก็ทำให้เราเริ่มมีภาวะส่งสัญญาณว่าเราเริ่มมีความหย่อนคล้อยชราภาพ ส่วนการแก้ปัญหาด้วยเทคนิคจิ้ม 8 จุดหยุดความหย่อนคล้อย ผมจะใช้วิธีการใช้ฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปในบริเวณจุดที่มีปัญหาความหย่อนคล้อย ฟิลเลอร์ที่เราใช้ควรจะเลือกฟิลเลอร์ที่มีคุณสมบัติในการยกกระชับและมีความหนืดพอสมควร เข็มที่ใช้ควรจะเป็นเข็มทู่เพื่อป้องกันการที่ฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปโดนเส้นเลือด เวลาฉีดเราจะฉีดวางอยู่บนกระดูกขณะเดียวกันเราจะยกกระชับเส้นเอ็นที่มีปัญหาหย่อนคล้อยให้ตึงหรือยกกระชับขึ้นได้ วิธีการฉีดฟิลเลอร์ตรงบริเวณ 8 จุดหยุดความหย่อนคล้อยจะพบว่าข้อดีก็คือว่าสามารถเห็นผลได้ทันทีขณะเดียวกัน ท่านสามารถที่แสดงสีหน้าหรือสามารถที่จะแสดงอารมณ์ การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อได้อย่างเป็นปกติ และที่สำคัญนะครับฟิลเลอร์ที่ใช้ปริมาณไม่ได้เยอะเลย ถ้าเราจิ้มได้ถูกจุด จิ้มโดยแพทย์ที่ชำนาญขณะเดียวกันผลข้างเคียงแทบจะไม่มีเลย ถ้าแพทย์ที่ทำมีประสบการณ์ อย่าลืมมาปรึกษาเรานะครับ